สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Final Fate TD นะครับ ก็เกมนี้จะเป็นแนว Tower Defense ครับ ที่มีผสมความเป็นอนิเมะ ความเป็นเกมการ์ดลงไป ก็เดี๋ยวไม่รอช้าเราไปดูตัว gameplay หลักกันเลยนะครับ ก็อย่างหน้าจอที่เจโชว์อยู่ตอนนี้ครับ จะเป็นด่านหลักเลยครับ ด่านตามเนื้อเรื่อง มันก็จะเป็นแนว Tower Defense นะครับ ก็แน่นอนว่าจะมีมอนไหลออกมาใช่ไหมครับ เราก็สร้างแนวป้องกันตามจุดที่เขาวางไว้ ซึ่งในที่นี้จะไม่ได้เป็นการสร้างป้อมแบบปกตินะครับ จะเป็นการที่เราเนี่ยเอาตัวละครของเราไปวางครับ ก็จะเป็นพวกตัวละครพวกนี้นะครับ แน่นอนว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันไป เราสามารถแบบ mix combo mix tactic ต่างๆ ได้ ก็อย่างเช่นสมมติเดี๋ยวเจลองวางให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันครับสีฟ้า อันนี้คือมีเรียงตามเกรดด้วยนะ ก็จะเป็นเนี่ยครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าแบบเป็น Area Stun ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีการ stun หมู่ได้ คือแบบใครที่เล่นเกมแนว Tower Defense มาบ่อยๆ จะพอทราบใช่ไหมครับว่ามันจะมีตัวป้อมเนี่ยประมาณ 2 สายหลักๆ ก็คือจะมีแบบตัวเน้นทำ damage กับตัวที่เป็น support อารมณ์ประมาณแบบช่วย stun มอนช่วย slow มอนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวนั้นครับ เนี่ยเราก็สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เนี่ยจะมีแบบขอบเขตการโจมตี เป็นการโจมตี physical แบบเป็นกลุ่ม เดี๋ยวกดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะ มี stun แต่ว่าโจมตีช้าอะไรประมาณนี้ หรือว่าลองวางตัวอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อย่างสมมติเจวางตัวนี้ละกัน อันนี้จะตีวงกว้างเลยครับ แต่ว่าจะเป็น damage เป้าเดี่ยวนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า single damage ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแบบ physical นะครับ เพราะเดี๋ยวบางทีเนี่ยเราจะเจอมอนที่แบบบางตัวกันเวทดี บางตัวกันกายภาพดี กดดูรายละเอียดของมอนในด่านก็ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมีแบบเช่นเนี่ยครับ monster ที่เป็นแบบ elite นะครับ เป็นบอสประจำด่าน ก็อาจจะมีเลือดเยอะหน่อย แล้วก็มี ability พิเศษ อย่างนี้มันก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเดินไม่ค่อยเร็วใช่ไหมครับ แต่ว่าพอใกล้ตายเนี่ยก็จะเดินเร็วขึ้น หรือว่าอย่างตัวนี้นะครับอันนี้มอนทั่วไปเลยก็ไม่มีอะไรก็คือเลือดน้อย เดินเร็วปานกลาง หรือว่าเดินเร็วสูงก็ได้ หรือว่าอย่างตัวนี้นะครับก็จะมีแบบเนี้ยครับมันเขียน M ใช่ไหมครับ ก็คือการเวทเนี่ยค่อนข้างดี เราก็วางแผนตามที่เราเจอมอนก็ได้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวไปลองเริ่มเล่นกันเลยครับ เรากด Quick Deploy ก็ได้นะครับ ถ้าแบบรีบๆเนี่ยมันก็จะวางตัวละครให้ เราก็กด Start เลยนะ จัดไปเนี่ยครับเริ่มละ นี่นะก็จะมีมอนไหลเข้ามา ปรับเร่งความเร็วได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้เจปรับคูณ1ละกัน จะได้อธิบายทันเนาะ เนี่ยมอนแล้วก็โจมตีเหมือน Tower Defense เลยครับ แล้วก็จะสังเกตว่าเวลาฆ่ามอนใช่ไหมครับ จะได้ตัวดวงวิญญาณมา ก็คือใช้พวก skill เสริมได้ อย่าง skill เนี้ยตีเร็ว นี่ แล้วก็อย่างเงี้ยบอสมาละบอส appear แล้วบางตัวเนี่ยเห็นปะพอยิงไปนานๆจะมีเอฟเฟกต์พิเศษของมันด้วยนะครับ อย่างนี้เจเริ่มเคลียร์มอนไม่ทันละ ใช้น้ำแข็งช่วย แล้วก็มี skill artifact ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ ulti เลย แต่ว่าใช้เยอะมาก 30 ดวงวิญญาณ ก็ช่วยได้ นี่ก็จะผ่านด่านแล้วครับเรียบร้อย ก็เดี๋ยวตัว gameplay หลักจริงๆจะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูตัว trailer กันสั้นๆนิดนึงละกันครับ จะได้เห็นภาพตัวเกมมากขึ้น โดยที่ระหว่างดูไปถ้าเกิดใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ตัวลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเจแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากดูตัวอย่างกันไปแล้วก็ตามที่เราเห็นเนาะว่าตัวเกมจะค่อนข้างเน้นเรื่องของตัวละครตัวละครก็ตามที่เราเห็นในจอตอนนี้เลยครับว่าจะมีค่อนข้างเยอะมากเนี่ยครับตัวที่เจมีแล้วนะครับมันก็จะเป็นภาพสีๆแต่ว่ายังไม่มีเนี่ยก็จะเป็นภาพขาวดำอยู่นะครับ ก็จะเป็นตามที่เห็นเลยครับแล้วก็ artwork แต่ละตัวนะครับเนื่องจากมันเป็นเกมเน้นอนิเมะใช่ไหมครับก็จะทำมาค่อนข้างสวยงามเราคลิกขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้แล้วใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะครับก็แน่นอนว่ากดดูพวกรายละเอียดได้พวกแบบ skill พวก status อะไรพวกนี้ อาจจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคือมีนี่ด้วยครับมีเรื่องของคอมเมนต์ด้วยก็คือแบบใครไม่แน่ใจตัวนี้เก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ดูคนอื่นคอมเมนต์ก่อนก็ได้อ๋อแต่ว่าอย่างตัวนี้ยังไม่มีคนคอมเมนต์นะครับอาจจะแบบตัวหายากอะไรงี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องของตัวละครก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันต่อดีกว่าครับเพื่อหาตัวละครที่เราอยากได้ สำหรับเรื่องกาชานะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยถือว่าแจกค่อนข้างหนักเลยครับเพราะว่าเนี่ยเจก็ยังเพิ่งเล่นไปได้ไม่นานใช่ไหมครับได้ใบสุ่มแบบ Elite หรือว่าสุ่มแบบตัว rare นะครับ33ใบแล้วเพชรก็ 5,000 กว่าแล้วนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับการเล่นแป๊บเดียวแล้วก็อย่างตัว rate เองก็ถือว่าไม่ยากจนเกินไปด้วยครับเราสามารถคลิกดูตรงนี้ได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่อย่างนี้ครับ SSR นะครับ 2% แล้วก็ SSR นะครับพูดผิด S 3ตัวนะครับจะเป็น 0.5% ก็ถือว่ารวมกันถ้าเกิดสมมติจะเอา SSR ขึ้นไปเนี่ย 2.5% นะครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันจะมีเรื่องของระบบรีไซเคิลด้วยครับก็ระบบนี้ตรงตัวนะครับก็คือย่อยตัวที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยได้เป็นแต้มมาจะเป็นแต้มตัวนี้นะครับซึ่งแต้มตัวที่ว่าเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องไปย่อยตัว rare นะครับย่อยตัวแบบว่าตัวอ่อนๆเลยก็ได้ได้แต้มมาเหมือนกันและที่สำคัญคือแต้มตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปซื้อ shard ของระดับ SSR หรือว่า SSSR ก็ได้นะครับแบบเลือกตัวได้เลยเดี๋ยวเจลองกดให้ดูละกันนี่นะครับรีไซเคิลก็เนี่ยเจรีไซเคิลสีฟ้าใช่ไหมได้มา75อันนะครับกดเลย เรียบร้อยนะแล้วเราก็ไปที่ shop ครับ เนี่ยก็คือสามารถซื้อ shard แบบเลือกตัวได้เลยนะครับจนถึง 3S ก็ได้นะเนี่ยประมาณนี้ครับใช้แต้มตัวตะกี้ก็คือแบบว่าแปลว่าได้ตัวที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะได้ตัวเกรดไม่ดีมาอะไรเงี้ยก็ไม่ถือว่าเสียหายนะครับก็เก็บพวก shard ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเอ้ยพูดผิดเก็บแต้มไปเรื่อยๆมาแลก shard อะไรอย่างงี้ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะ arena ก็มาแบบเลือกตัวได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นแต้มแบบ arena หรือว่าแต้ม PVP เงี้ยครับ จะเป็นประมาณนี้โอเคทีนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่าครับก็เปิดเท่าที่มีนะประมาณนี้ครับเล่นมาแป๊บหนึ่งได้มาประมาณ 5,000 เพชรกับไอตัวสุ่มแบบ Elite นะครับ30 ครั้งเนาะก็ลุยเลยครับ นี่นะจัดไปมาทีละ10นะโพขอตัวดีๆหน่อยขออะไรก็ได้สีทองละกันจัดไป ฟึบ เอฟเฟกต์อลังการเนาะ มา
Because of my cowardice, I lost everything,
เฮ้ยนี่ไงได้ SSR แล้ว ก็ตามที่บอกครับได้ไม่ยากมาก
including.
ได้รอบหนึ่งได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเพราะว่ามันโอกาสออก 2% ใช่ไหมโอเคอยู่ จัดไปโพะ
It's not like I was this once when I was little.
รอบนี้ได้ SR
I was like this since I was formed in my mother's
มีเสียงพากย์นิดนึงด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติตัวที่แบบเราเพิ่งเคยได้ครั้งแรกเนี่ยมันก็จะตามที่เราเห็นครับมันจะมีแบบแอนิเมชันโชว์ขึ้นมา
Clams
นี่ไงได้อีกแล้ว
tails will duck. Oops.
ได้ง่ายเนาะตามที่บอกไป SR ไม่ใช่ SR พูดผิดถูกละ SSR ใช่ แล้วก็ทีนี้มาสุ่มด้วยเพชรกันบ้างครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ใช้เป็นอันนี้นะอ๋อมันใช้นี่ให้หมดก่อนละกันแต่ว่ามันสามารถกดอย่างตอนนี้มัน3/10ใช่ไหมก็คือมันจะคำนวณให้เลยว่าขาดเพชรเท่าไหร่ ก็จะเป็นตามนี้นะครับกดไปโพะ มันก็จะเป็นครั้งละ 300 เพชรนะครับตามแบบ
The Empress is resting.
มาตรฐานพวกแบบเกมสไตล์นี้เนาะ
Please do not disturb her.
นี่รอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถือว่าได้คุ้มแล้วล่ะอันนี้พอไหมเนี่ย2965ไม่พอใช่ไหมเอ๊ะพออยู่2880โอเค ก็คือเป็นหมุน10 2880นะครับ มี achievement เด้งขึ้นมาด้วย
It feels so weird.
ยังไม่เป็นไรรอบนี้ไม่ได้ตัวทองนะแต่ว่าก็ได้มาค่อนข้างเยอะใช่ไหม แล้วแบบตัวไม่ใช้เงี้ยรีไซเคิลได้แบบเพียบเลยกด Quick Select นะครับมันจะเลือกเฉพาะสีฟ้าใช่ไหมไหนเจลองดูแต้ม กดปุ๊บได้มา425ก็ไปซื้อชาร์จได้แล้วครับ เนี่ยมันตั้งไว้ประมาณ160กว่าเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงถ้าเกิดใครเปิดได้ตัวไหนหรือว่าได้ตัวไหนรู้สึกว่าเจ๋งๆเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าเจก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันยังไม่รู้ว่าแบบใช้ตัวไหนยังไงดี เสร็จแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโหมดอื่นในเกมกันบ้างก็ตัวเกมมันจะเน้นการเป็น Tower Defense การเป็น TD ก็จริงแต่ว่าจริงๆก็มีโหมดอื่นให้เล่นกันเพียบเลยนะครับก็ถ้าเกิดเราสังเกตจากในจอเนี่ยที่เป็นตัวชื่อขึ้นมานะครับอันนี้เป็นแต่ละโหมดครับซึ่งถือว่ามีเยอะมากแค่เลื่อนดูเนี่ยครับก็เต็มจอไปหมดแล้วยังไม่รวมแบบเช่นตรงนี้นะครับ Challenge เนี่ยก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกเล่นนะครับแต่ว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนบางคนอาจจะเหวอใช่ไหมครับเข้าเกมมาถึงเนี่ยซ้ายบนนะครับมีคำว่า VIP อยู่ก็จะบอกว่าเกมนี้มีระบบ VIP ก็จริงแต่ว่า VIP ในเกมนี้เนี่ยก็สามารถหาฟรีได้จากการเล่นประจำวันด้วยนะครับอย่างสมมุติเรามาตรงนี้ครับ quest เราไปดูที่กล่องของขวัญ quest รายวันนะครับอันขวาสุดเลยนะเนี่ยมันเขียนว่าฟรี VIP ใช่ไหมครับเรากดขึ้นมาดูเนี่ยมีแต้ม VIP ด้วยก็คือมีระบบ VIP ก็จริงแต่ว่าก็มีแจกฟรีๆด้วยนะครับแล้วนี่คือเจยังแบบปลดล็อกพวกโหมดไปไม่หมดนะครับไม่รู้ว่านอกจาก quest รายวันเนี่ยอาจจะมีแจกที่อื่นเพิ่มเติมอีกนะ เสร็จแล้วอย่างเรื่องของการฟาร์มนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสบายครับสมมติด่านไหนเราผ่าน3ดาวแล้วนะครับเราสามารถกดเร่งข้ามไปได้เลยก็จะเป็นเนี่ยครับบิดใช่ไหมครับแล้วก็กดไปก็คือใช้ stamina นะครับแล้วก็ได้ของมาเหมือนผ่านด่านเองเลยครับแต่ว่านี่คือด่านที่ผ่านไปแล้วแล้วได้3ดาวนะแล้วก็นอกจากไอตัวระบบการเร่งความเร็วนะครับจะมีเรื่องของระบบฟาร์มออฟไลน์ด้วยจะสังเกตจากในจอเนี่ยครับจะมีบอกว่าเอ้ยได้เงินต่อชั่วโมงได้ EP ต่อชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็เนี่ยครับปล่อยมันฟาร์มไปแล้วก็มากดรับได้ เนี่ยครับได้ของเพียบเลย แล้วก็ตามที่บอกไปว่ามันมีโหมดการเล่นหลากหลายใช่ไหมครับนอกจากที่จะเป็น Tower Defense อย่างเดียวก็อย่างนี้เดี๋ยวพามาดู PVP แล้วกันครับ อันนี้จะเป็น PVP แบบไต่ rank นะครับก็เนี่ยจะเป็นสู้กับ AI เนาะของเจก็อยู่อันดับนี้นะครับแต่ว่าพลังเนี่ยไปไกลแล้วเพราะยังไม่ได้ค่อยได้มากดก็เนี่ยครับพลังประมาณ10,000กว่าเดี๋ยวลองตีให้ดูสักคนละกันครับ PVP จะไม่ได้เป็นแบบ Tower Defense แล้วนะครับ นี้ลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกตัว SSR อะไรว่าไปมันจะเป็นแบบการสู้ต่อเขาเรียกอะไรนะสู้1ต่อ1ของตัวละครเราเนี้ยครับ เนี่ย ค่อยๆตีทีละตัวจนกว่าแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายทุกตัวอะไรเงี้ย นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเร่งความเร็วได้ หรือจะกดข้ามเลยก็ได้นะแต่ว่าเราจะได้ดูไงว่าแบบไอ้ตัวเรามันแบกได้แค่ไหนอะไรเงี้ย ประมาณนี้ชนะแล้วครับง่ายๆเดี๋ยวลองกดให้ดูสักรอบหนึ่งละกันหาคนพลังสูงหน่อยไม่รู้มีหรือเปล่า แต่วันนี้แรงเจยังไม่ค่อยสูงไง เดี๋ยวดูก่อนนะมีคนนี้ 40,000 เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกรอบหนึ่งละกัน รอโหลดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ อย่างเงี้ยเขาเริ่มตีสวนเราได้เยอะละ อย่างงี้ไม่ดีละไม้แรกเจตายก่อน อันนี้มันจะมีเรื่องของ speed ด้วยนะครับตัวเจมัน speed เยอะเห็นป่ะครับมันเลยได้ออกก่อน ก็แบกได้เลย คือถ้าเกิดสมมติ speed เยอะๆแล้วแบบทีเดียวตายได้เนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเคลียร์ตัวอีกฝั่งหนึ่งได้ฟรีเลยอะไรเงี้ยอันนี้เขามีตัวเยอะมากด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยแบกได้ตัวเดียว speed เยอะตีแรง เล่งไป3เลยแล้วกันอ้าว3ไม่ได้ได้2นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัว PVP โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Final Fate TD ก็ยังไงถ้าเกิดใครกะจะมาเล่นด้วยกันนะครับก็ตัวลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ด้านล่างแล้วครับอันนี้เจเล่นอยู่เซิร์ฟ59นะครับแล้วก็รายละเอียดตัวละครเนี่ยจะเป็นตามในจอเลยก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม